นั่งสิ้นสุดคำว่านั่งตูติดพื้นทันทีทั้งหมด ขาลุก
ลุกลุกลุกไหวลุกแล้วฟังมันสั่งเลย หูฟัง ตาสั่งมา
นอนไปเสื้อเลอะ
เป็นอะไรพี่ เป็นอะไร
เสื้อเลอะหน่อย
ไม่ต้องถามไม่ต้องเรียกครู ไปเรื่อย
ไม่ไหวแล้ว
ไปเรื่อยเร็วๆข้างหลังคอยนะ
ไปเรื่อยไปเรื่อยช้า จับก่อนไปเรื่อย ไอ้หมาไปไหมหมา เออนั่นละเอาเอามือไปแต่นี่
ไปไป
ขาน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 ไปทำไม
ไป
ทำไมหนูหาเพื่อนเองลูก ทำไมหนูหาไปลูก ไปถึงแล้วถึง ไปเรื่อย
นู่นน่ะนู่นยิ่งเลย
กระโดด แข่งกันเออแข่งกันฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ มันตกไหมล่ะ ไปเลยนะจ๊ะ
ไปดิ
ไปสิ ก็ค้างอยู่วันนี้ไงเรา เออไปเดินลงไปก็ได้อะ ไป ไปสิมันไม่ไปได้ไงเรา
จับหลวมๆสิมันก็ไป
จับหลวมเออเอาเดินลงไปเดินไปแบบเดินแคทวอล์กอะไป ไปเลยเดินไป แล้วก็ฝืดอะไรเรา
ห่างขาออกไปโดดมองบน ไม่ต้องกลัวนะ มองครู
ขาตึงสิ
ขาตึง
อ่าอย่าปล่อยนะมือขวาถ้าปล่อยไหมล่ะ
ไปเลย
มือขวาห้ามปล่อยนะ
ขายันขายันมองไว้
มือขวาห้ามปล่อยนะ อ่าไปเลยลูกไป เอาขาเอาเท้ายันดิลูกอย่าเอาตัวไปยัน
เงยหน้าขึ้นมาอย่า อ่าไป
มองมามองอย่างนี้มองอย่างนี้
นั่นมองข้างบน
มือขวาจับเนี่ย เอาเอ็นตัวไป
ขาเหยียดตึงขาตรงตรง
ขาตึงอ่ะยกมือขวาขึ้นหน่อยยกมือขวาขึ้นข้างอ่ะเอ็นตัวไป
เดี๋ยวหลวมๆสิมือหลวมๆสองมือ
อ่าไปเออเอ็นตัวไป
กำแน่นขายันจับหลวมๆไหลลงไปไหลลงไป
เอาขายันดิ
เออ
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวเข่าแตกอ้วนขาตรง มองข้างบน ขายันไว้ขายันไว้
หันมาอย่างนี้ดิ ขาตึง แยกขาออกแยกขาออกขา เออดี ไม่ต้องไปแรงนะ เอ็นอีก เอ็นอีก ขาตึงเอ็นอีกอย่าเพิ่งไปเอ็นอีกเอ็นอีกมันจะได้ไม่กระแทกเอ็นอีก เอ็นไม่เยอะ มันไปไหมเออมันไปไหม จะเดินที่โดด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 อ้าวโดดเออ
ไหวไหมเนี่ยไหวไหม
เอ้ย
นอนน้ำไปเร็ว มาไม่ได้ก็ขยับออกไป ขยับถอยไปให้ที่จับมา จับพลิกไปเลย ให้ตะแคงขวา เอาต่อไป แทงซ้าย
เอาอ้วนเอาอ้วน พลิกไหวไหม
เอาเร็วสาวๆ เจ็บอ่ะ แอบ ย่าอุ้ยย่าอุ้ยย่าอุ้ยแกไม่มีใครอยู่ข้างหน้า
ดึงอ่ะ ขาเกี่ยวเชือกไว้เออ เดินเดินไป
ไปไปมา
เออโอ้โห เอาขาเกี่ยวเชือกไว้
ปล่อยมาปล่อยมา
เอาขาเกี่ยวเชือกไว้ ขาใหญ่หล่นหนึ่ง อ่า
ปล่อยเลย
อ่า ดึงอ่าดึงไปลูกดึงไป
อย่ายกขาเดี๋ยวตก
อ่า
ห้อยไว้ห้อยไว้ ดึงไปอีกดึงไปอีก
ตายมาตายไป ไปอย่าขาขึ้น
ปล่อยเลยปล่อยเลยขาซ้าย
อ่าปล่อย อ่า
ดีมากเก่งเก่ง
ขาซ้ายก่อน
ไปถึงไหนอะคะ
อ่าไม่กลัวอ่าคนนี้ไม่กลัว
ดึงมา
แม่ถ้าเธอผ่าน
เชือกเออ
ยาวยาว
ปล่อยปล่อยปล่อยขาซ้ายปล่อย
อย่าขาซ้ายขึ้นเนี่ยเดี๋ยวตก
ซ้ายปล่อยมา
อ่า
ขวาเกี่ยวไว้
มาแล้วอ่าขาซ้าย อย่าขาขึ้นซ้ายปล่อยเร็ว
โอ้ยอย่าตีดิ ขาซ้ายปล่อยขาซ้ายปล่อย
ปล่อย ดีมากดึงไปลูกดึงไปดีมากห้อยขาไว้ อ่าดีมากดีมากอ่าแล้วแล้วเข้าเอออ่าค่อยๆเราเหนื่อยแล้วเราก็พัก อ่าดึงไปลูกดึงไป
ดึงมาดึงมามาอีกมาอีก
อ่าคนนี้เก่งคนนี้เก่ง
ขานี้ปล่อยขานี้ปล่อย
ลิง
เอาลิงแข่งกันลิงแข่งกันหน่อย ลิงสองตัวแข่งกันหน่อย
จับเชือกไว้แน่น
ลิงเล็กกับลิงแหลม ยังไม่สุดทางเลย ยังลงไม่ได้ชัดชัยเธอไปเอง
เดี๋ยวใจเย็น
มอง เออลิงอ่ะ อ่าห้อยไว้อ่า ไปได้ อ่าขาไป ห้อยเลย ห้อยไว้ห้อยไว้ขาห้อยไว้
นอนลงไปเลย
อ่าดึงมา อ่าดึงมา อ่าดึงมาแล้วดึงมาแล้วโอ้โหนี่ไง อ่าอ่าเนี่ยตัวดีมาก
จบจบ นั่งลงนั่งลง
อ่านอนก่อน นั่งอีก
นี่
มาดึงมาดึงมา อย่าเก่งอย่าเก่งห้อยไว้อย่าเก่งดึงมา
ใจเย็น
เฮ้ยเขาแซงแล้วเว้ยเขาแซงแล้วเว้ย
เบียดท้ายเบียดท้ายที่สุดท้ายที่สุด
ไปไปข้างนึงขาข้างนึง เออ ไปลงไปเลย
ปล่อยลงมาเลย
ไปลงไปเลย ไปใจเย็น
ไว้โหนไว้โหนเชือกไว้
จับจับเป็นถุงได้ไหมครับ เป็นถุงได้ไหมครับ
ห้อยไว้
วัน
ห้อยไว้ ขาชิดเลยขา
เดี๋ยวไปจับเพื่อนเพื่อนผู้ชาย
งอเลย
เชือกนะ
งอเร็ว
นอนตัวทับเชือก
งอขางอขาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาโหนนะ
มาแล้วตัวที่สอง
อ่าดึงไปอ่าดีขาดีมากถูกต้องตามวิธีการ
ขาขวา ลากไปค่อยขามาอย่าเก๊กอย่าเก๊กอย่าเก๊กค่อยๆลากมาเออ ขานิ่งไว้ขาซ้ายนิ่งไว้ ลากไปขามาขาไปขา
เฮ้ยได้ได้นะ ให้ได้ให้ได้
เดี๋ยวคู่สุดท้ายแข่งกันเลยวะ ไปเลย
ไปแล้ว
จับขาไปด้วย
ขาอย่างนี้ รอดไหมเนี่ย
เด็ดมาแล้ว
ไม่มีทาง ไม่ยอม เก่งมากเก่ง
แข็งเลยอย่าเก่งอย่าเก่งกล้ามมันกล้ามไม่ดูเนี่ยอย่าเก่งขาซ้ายดิ
ถ่ายก๊อกหน่อยถ่ายก๊อก
ได้ลูกได้ได้ได้
ห้อยไว้
ลงนี่ไม่ลงนะเดี๋ยวท่านั้นแหละเดี๋ยวเราจันตัวจะได้ไปกระแทกเออเอาจะได้ไปกระแทกเร็ว
เอ๊ะเอ๊ะเตะหน้าเลย
โอ้ ขาตัดไป อ่าจับไป นั่นจับไป ไป ไป
มากเย้
เออมือข้างขวาขึ้นมา ขาออกมือข้างขวาขึ้นมาหน้า ไปย่อขาทีไป เออไปเร็วไปเดี๋ยว แรงเลยไปเออไปหลังไปไป เอ็กตัวไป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  เอ๊ ไปหลังเลย มือขวาขึ้นมาหน้าขึ้นมาหน้า ขึ้นมาหลังไปอ่าขึ้นมาขายันด้วย ไปมองบน ไปเออไปไป ไปหลังไปหลังไป
อย่าเอาแรกนะอย่าเอาแรกนะ